นี่ เห็นปะ ติดออกปากบนเลยครับ โอกาสหลุดยากครับ ดูดปุ๊บเข้าปากเลยครับ เบิ่งปากปลาครับ เห็นปะ แล้วก็เอามือเลาะๆๆๆ ให้มันแหลมๆ นี่ ตกผู้เดียว ถ่ายคลิปผู้เดียวเด้อครับเด้อท่านผู้ชม บางทีภาพออกมาก็อาจบ่ถืก มันบ่สวยงามปานใดนะ กินละ อยู่แล้วครับ โยนลงไปกินเลย เห็นปะ โอ้ แฮงแฮงท่านผู้ชม นี่ โอ้ ยังไม่ยอมครับ นี่ครับ ชิงหลิวไม้ไผ่มันได้ลุ้นมันนี่ หาปลาได้นั่น สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พี่นายมาตกปลาอีกเนาะ ก็ลงคลิปไปหลายๆ คลิป มี FC เนาะ ท่านผู้ชมทักเข้ามาว่า ใส่เหยื่ออิหยัง อ่อยจั่งใด แล้วเอาเหยื่อหยังเฮ็ดตุ้งติ้งครับผม กะพี่นี่ มื้อนี้พี่นายก็มากับชิงหลิวไม้ไผ่เหมือนเดิมครับผม เนาะ สองท่อนครับ แล้วก็มีคันสปินติดมานำท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีผสมเหยื่อของพี่นายนะ สูตรไผสูตรมันนะครับนะ บ่ว่ากันนะครับ อันนี้เป็นเหยื่ออ้อยนะครับ พี่นายจะใส่เป็นขนมปังนี่นิดนึง ขนมปังป่น ตกปลาต้องมีอ้อยครับผม 2 กรัมพอ จะไฮเกรดครับ ยี่ห้อใดก็ได้เนาะ บ่จำกัดครับพี่นาย แล้วแต่มีครับ ใส่เข้าไป บ่ต้องหลายครับ อันนี้เหยื่ออ้อยครับผม แล้วก็ฮำ อันนี้เขาฮ้องฮำหยัง ฮำบ่มพิเศษ หรือฮำหยังก็ได้ครับ บ่ใส่หลายครับ พอให้หอมๆ ก็พอ คน จะได้ประมาณนี้ สมน้ำจักหน่อย เหยื่อสูตรนี้จะอ่อยหรือตกหน้าดินก็ได้ครับผม อันนี้พี่น่าสิตกชิงหลิวเนาะจะอ่อยโยนอ่อยใกล้ๆ จะต้องมีอ่อยนะครับถ้ามันบ่อ่อยมันจะบ่ค่อยเข้าปานใดปลา โอเค นี่ได้ประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวมาโยนอ่อยกัน จะอ่อยไว้ตรงนี้ครับ ใกล้ๆ มาผสมเหยื่อตกกันเนาะ ตุ้งติ้ง นะครับ กะ ห้ามครับ กะเอาเลยครับว่าตกโดนบันไดเนาะ นี่พี่หน้ามา2 โมงละ ก็เลย กะตกสัก2-3 ชั่วโมง ให้เกต เมื่อกี้ห้าม ขนมปังกำมือหนึ่งครับหน่อยๆครับ เพื่อที่จะให้มันเหนียว ก็ได้ปั่นอยู่ครับ นี่ครับ สูตรผสมเนาะ ก็ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะของพี่หน้าเฮ็ดง่ายๆครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวคลุกให้มันเข้ากัน นี่ครับ ใส่ขนมปังนิดเดียว บ่มีขนมปังก็บ่ต้องใส่ก็ได้ ผสมน้ำมาตามชอบใจครับผม เนาะ จะเอาเหนียวเอาบ่เหนียว แล้วแต่ นี่ครับ แต่ประมาณนี้ แค่นี้ครับประมาณนี้ นะ ไม่ต้องเอาเหนียวมาก โอเค ได้เงี้ยละเดี๋ยวเรามาปลูกเบ็ดกัน ครับท่านผู้ชม พอดี เมื่อกี้ลมมันมาเนาะ ฝนมันจะตก พัดลมพี่นาปลิว ดีบ่ตกน้ำไปเบิดเนาะ พี่นาตกได้มาสามโตแล้วครับ ให้เบิ่งทุ่นเด้อ มื้อนี้พี่นาใส่ทุ่นสั้น บ่แม่นชิงหลิวยาวๆครับ เป็นตัวนี้เนาะ เป็นทุ่นวิ่งเหมือนกัน ก็เนี่ย ประมาณน่าจะ 6 นิ้วครับ ใช้วิ่งเอา ตะกั่วก็เป็นตะกั่ววิ่งนี่ครับ ตะกั่ววิ่งถึงลูกหมุน แล้วก็สายชิ่งจากลูกหมุนมาก็ประมาณ 6-7 เซนนี่ครับ โอเคไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ตอนนี้ลมเริ่มสงบละ ตอนแรกพี่นาว่าจะกลับบ้าน มันได้ ไหนๆก็มาละ นี่ ลมเริ่มนิ่งแล้วครับ ถ้าเฮาอ่อยเหยื่อไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ปลากินละ อ่อยเหยื่อไว้ละ บ่อยู่ นี่เนาะ เหยื่อที่เฮาผสมไว้แล้วครับ เฮาก็มาบี้ท่านผู้ชม บี้ให้มันพอเหนียวๆครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เหมือนคั้นขนมเลย แล้วก็เฮ็ดให้มันยาวๆ อันนี้ตัวเบ็ดครับ เบ็ดนี่พี่นาใส่ประมาณเบอร์ 7 ครับผม เบอร์ 7 เบอร์ 8 ครับ เราใส่แบบนี้ นี่ครับ เห็นไหม แล้วก็บีบตัวเบ็ดเข้าไป เอามาแค่ประมาณนี้ครับผม นี่ ที่ปั้น นี่ครับ บีบให้เป็นหยดน้ำ แล้วก็เอามือเลาะๆๆๆ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมครับ ตกผู้เดียว ถ่ายคลิปผู้เดียวเด้อครับเด้อท่านผู้ชม บางทีภาพออกมาก็อาจบ่ถืก มันบ่สวยงามปานใดนะ กินละ อยู่แล้วครับ หย่อนลงไปกินเลย เห็นบ่ โอ้ แฮงแฮงท่านผู้ชม นี่ ตุ้งติ้งครับ หย่อนลงไปกินเลย ตัวใหญ่บ่ คือสู้แฮงแท้ นั่น ไปละ ยังบ่ยอม โอ้ โอ้ แฮงท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวพี่นาตักปลากัน ตัวใหญ่เติบครับท่านผู้ชม ไซส์กำลังสวย ยังบ่ยอม ยังบ่ยอม ไซส์กำลังสวยครับ ไซส์สวยตัวนี้ ตัวที่สี่แล้วท่านผู้ชม พี่นาตั้งกล้องบ่ได้ครับ เพราะว่าลมมันแฮง ก็เบิ่งเอาจั่งซี้นะท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวสวยมาก โอ้ย ย้อนสอน นี่ สวยครับ เห็นไหม ติดดอกปากบนเลย นี่ มันต้องอ่อยไว้ก่อนนะครับเด้อพี่น้อง ตก บ่จริงๆ นะ บ่ว่าตกหน้าดินหรือตกชิงหลิวนะครับ อ่อยไว้จะได้เปรียบ 80% ครับผม นี่ ถ้าเฮาบ่อ่อยมันก็ ถ้าปลาเข้าปุ๊บ มันก็ได้มันไวๆ แบบนี้แหละครับ ก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง มา เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อ เห็นปะ นี่ สามตัว ตัวที่สี่นี่ เห็นทุ่นไหมครับ ทุ่นนี่ดอกใหญ่นะ พี่นากะได้เห็นดีนำ เพราะว่าตาบ่ค่อยดีละ ตุ้งติ้งนี่ตกชิงหลิวก็ได้เนาะ หรือว่าจะตกคันสปิน ใส่ตกถ่วงตะกั่วแล้วก็จับสายก็ได้ เหมือนที่พี่นาถ่ายคลิปให้เบิ่งท่านผู้ชม ก็ได้เหมือนกัน ทุ่นกำลังมิดเห็นปะ มันกินเหยื่อไวจัง ตอนไปกินปุ๊บหล่อนละ ไปละ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับท่านผู้ชม อยู่แล้วเห็นปะ กดผิด กดผิด เอา นั่นแหละครับ มาอีกแต้ม โอ้ ฮ้อนแดดแล้ว เดี๋ยวพี่นาเก็บปลาตัวนี้แล้ว จะกางฮ่มจักหน่อย นี่ครับ ตัวสวยครับ ไซส์สวย คุณผู้ชม อีกแต้ม เต็มปากเลยเห็นป่ะครับ เวลาปลากิน เพราะเฮาปั้นเหยื่อตุ้งติ้งมันโตเป็นตัวน้อยๆ เนาะ ปลาจะดูดเข้าปากปุ๊บ โอกาสวัดนี่พลาดหน่อยครับผม นะครับ กินแล้วครับ ตอดอยู่ครับ ไปละ มิดละ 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 บ่อยู่ครับ ไปละ กำลังจม อยู่บ่ อยู่บ่ท่านผู้ชม เบิดยัง ยังอยู่ครับ จมแล้ว อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับท่านผู้ชม ปลาหยัง โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม บักใหญ่เลย โอ้ พู้นน่ะ แก้มแดงเลยครับ โอ้ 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 โลกว่าครับ ตัวนี้โลกว่า โลกว่า บ่ธรรมดา โอ้ แฮง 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 โลกว่าครับ โลกว่าครับ เอาก่อน เฮ้ย ท่านผู้ชม ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ เหยื่อตุ้งติ้งพี่นา บ่พลาดครับ แก้มแดงเลย โลกว่า โอ้ ท่านผู้ชม สุดยอดวะ พี่นาใส่เบ็ดประมาณเบอร์ 8 เบอร์ 7 เบอร์ 8 นะครับ โตนิดเดียวเห็นบ่ กับปากปลา นี่ พอปลามันดูดปุ๊บ เหยื่อตุ้งติ้งมันน้อยอยู่แล้ว มันก็เข้าเต็มปาก โอกาสว่าติดเยอะครับ เนาะ ลองไปตกเบิ่งนะครับเด้อ สุดยอด หมานๆ มื้อนี้มาบ่ผิดหวังท่านผู้ชม ได้ไซส์โลกว่า สะใจดี ตัวบักใหญ่เลย ดูดเหยื่อเข้าปากเต็มปาก ถือคันรอเลย โอ้ อยู่ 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 หมดแล้วมั้ง เอาช็อตเด็ดเด้อ คือสิไวแท้ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ นี่ครับ เหยื่อประมาณนิ้วก้อยเนาะ ประมาณนิ้วก้อยของพี่นา อยู่ครับ โอ้ คามือเลยท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ ดูแล้วครับ โดนปุ๊บกินปั๊บ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กครับผมเดี๋ยวปล่อยไปเนาะให้มันโต อยู่ครับ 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 โอ้แรงดีครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ เอฟเลย เอฟเลย โอ้โหโอ้ยังไม่ยอมครับ นี่ครับชิงหลิวไม้ไผ่มันได้รุ่นมันนี่ อาปลาได้นั่น ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่ครับ ลุ้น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  โอ้โหบักเอฟแน่นอน บักเอฟแน่นอน สุดยอดมาก นี่ครับ เบ้อเร่อเลย สุดยอดครับ วิดแล้ว วิดแล้ว อยู่ครับ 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 โอ้ แรงดีครับ นี่เหยื่อตุ้งติ้งครับ โอกาสได้มันเยอะกว่าครับท่านผู้ชม เพราะว่าเม็ดน้อยๆ เนาะ โยนลงไปปุ๊บ ปลาดูดเข้าปากเลยครับ ลองไปเฮ็ดใส่เบิ่งเด้อ นี่แหละแอคชั่นคันไม้ไผ่พี่นา สุดยอด เอา บ่ยอมครับ ติดปากบนเลยครับ นี่ เห็นไหม ติดออกปากบนเลยครับ โอกาสหลุดยากครับ ดูดปุ๊บเข้าปากเลยครับ เบิ่งปากปลาครับ เห็นไหม ครับท่านผู้ชม ใส่บักใหญ่ เอา กะคลิปนี้กะเป็นตกตุ้งติ้งเนาะ วิธีการปั้นเหยื่อ ผสมเหยื่ออ่อยต่อเหยื่ออ่อยเหยื่อ กะพี่นาก็เฮ็ดให้ท่านผู้ชมและก็เอฟซีได้เบิ่งแล้วเนาะ ลองไปเฮ็ดตกกันเบิ่งครับผม เนาะ แต่ว่าโอกาสได้ปลามีหลายครับผม ติดตามว่ามื้อนี้พี่นาสิมีเมนูอิหยังครับผม ครับ พี่นามีเมนูเนาะมื้อนี้เนาะ พี่นากำลังทอดปลาอยู่ ถ่ายคนเดียวกันจังซี่ละ ปลากำลังสุกแล้ว โอ้ย พี่นามาแล้ว มาท่านผู้ชม เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเนาะ ทอดสองโตเลยครับ แจ่วแซ่บๆ เนาะ โตใหญ่เลยครับ โตโล ทั้งสองโตเลย ตัวนี้โลกว่าเนาะ นี่ครับ แล้วก็มีเส้นหมี่ ผักครับ ผักมีแค่สองอย่าง มื้อนี้หาผักยากเนาะ ก็ลูกอยากกินเมี่ยงปลาเนาะ อีกคนนึงสิกินปลากับข้าวเหนียว ก็ได้กินผักนำ มีข้าวเหนียวพร้อม นี่ จิ้มแจ่วก็แซ่บครับผม สุดยอด เนื้อปลาหน่อยครับ แซ่บครับ มา มากินข้าวนำกัน ก็คลิปนี้ก็พี่นาขอขอบคุณท่านผู้ชมและก็เอฟซีทุกท่านเนาะ ที่ติดตามรับชม แล้วก็คนเข้ามาใหม่นำก็ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจเนาะ บ่ทิ้งกันครับผม พี่นาก็คิดฮอดทุกๆคน คิดฮอดเอฟซีทุกคน คิดฮอดผู้ติดตามทุกๆคนครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ ก็เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ แซ่บๆแฮง ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วแล้วก็ปลาอีกหน่อย แซ่บ นี่ครับ ท้องปลาเนี่ยท่านผู้ชม มันกรอบ มันหอม ผักกาดขาว ก็ฝากติดตามคลิปหน้าครับ หามาได้ว่าพี่นาจะมีเมนูหยังมาให้เบิ่งนำเนาะ เพราะพี่นาชอบเฮ็ดกับข้าวครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โชคดีร่ำรวยรวยสุขทุกคน เดี๋ยวพี่นากินข้าวต่อแล้วก็พอดีลูกหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวลูกกินข้าวกันเนาะ โชคดีครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขทุกคน บ๊ายบาย ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ